สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ น้ำมีมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ค่ะ อันนี้มารับชมเล่มหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามรวมฝัก 8 นิ้วเฉพาะใบ 5 นิ้วกว่าๆหน่อยนะคะ มีดเล่มนี้เป็นมีดยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเพราะว่าตรงที่หวายเนี่ยเขาสั่งทำขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าเหล็กที่รัดตรงนี้ชำรุดนะคะ ทุกท่าน มีดเล่มนี้มีความเก่าแก่มากๆเลยนะคะ นะคะ มีความเก่าแก่มากๆเลย เสมาเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ มีดผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดยุบต้นๆของหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเสมาเปลวเพลิงเนาะนะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของหรือว่า วิญญาณเล่ร่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สิ่งที่ไม่ดีเนาะป้องกันภัยต่างๆ ที่จะเข้ามาหาเราหาครอบครัวเรานะคะ อันนี้เรามารับชมมีดเล่มที่2นะคะ ด้ามรวมฝัก 8 นิ้วครึ่งกว่าๆนิดนึง เฉพาะใบมีดก็ 5 นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่าน เล่มนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านขออภัยค่ะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเพราะว่า หลายเล่มเนาะบางครั้งก็อาจจะจำผิดจำถูกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนเนาะใส่กระเป๋าไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ พกพาได้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายก็สวยงามมากๆนะคะเนี่ยค่ะรอยเซาะรอยตอกเนาะเนี่ยค่ะ รองเลือดแล้วก็ดูกงูนี่นะคะ ทุกท่านกระหนกดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ สันมีดก็หนามากๆใบมีดมีดเล่มนี้เป็นเลสนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เงางามนะคะ ทุกท่านเนี่ยความเก่าความแก่เนาะฝังตะกรุดไว้ด้วยนะคะ ทองค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะฝังตะกรุดไว้ด้วยนะคะ ข้างเดียวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยตรงนี้ จะใช่หรือเปล่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะหลุดนะคะหรืออาจจะฝังเข้าไปอยู่ข้างในนะคะ อาจจะเป็นหน้ากับทองนะคะ ทุกท่านตะกรุดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ มีดเล่มนี้ 80 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่3นะคะ ด้ามรวมฝัก 9 นิ้วไม่ถึง 10 นิ้วนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบก็5 นิ้ว 5 นิ้วครึ่งเนาะตีไป 5 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีความสวยงามมากๆเลย เล่มนี้ก็สำหรับพกพานะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามและฝักก็จะเป็นไม้มงคลเนาะไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเป็น มีชื่อเป็นมงคลนะคะเป็นมงคลนะคะเป็นไม้พยุงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ กนกลายนี้ลายเถาวัลย์นะคะ ทุกท่านตรงนี้อาจจะเป็นโพครึ่งใบนะคะเขาเรียกว่าลายโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ฝังตะกรุดหน้าเงินทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะรอยจานนะคะ รอยจานสันหนามากนะคะ ทุกท่านสันมีดหนามากเลยนะคะ อันนี้ใบนี้ก็จะเป็นเลสผสมเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านที่เอามาต่อตีหล่อหลอมเป็นมีดนะคะ ทุกท่าน เอามาหล่อหลอมเป็นมีดเนาะจะเป็นแบบเงาเงานะคะเงาเงานะคะ ไม่ใช่ใบเลสนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อลุ่งก็จะเป็นเลสก็มีนะคะ แล้วก็ผสมแล้วแต่เขาจะผสมเหล็กน้ำพีนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นเหล็กเป็นมีพุทธคุณในตัวเนาะเป็นเหล็กศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ สนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เรามารับชมมีดพระขันนะคะ ของหลวงพ่อลุ่งอีกเล่มนึงนะคะ ด้ามรวมฝัก10 นิ้วครึ่งเนาะเฉพาะใบก็6 นิ้วเนาะ6 นิ้วนะคะ อันนี้เป็นมีดพระขันมีดครูบาอาจารย์ที่เอาไปทำน้ำมนต์แล้วเอาไปไหว้ครูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดชาวบ้านนะคะ ทุกท่านเป็นมีดชาวบ้านนะคะ สมัยก่อนเนาะ เป็นช่างชาวบ้านที่ทำแล้วก็มาให้หลวงพ่อลุงท่าน อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนเนาะเป็นมีดพระขันนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุคต้นๆแน่นอนค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะสนใจทักทายมานะคะเนี่ยค่ะ อาจจะเอาไปทำน้ำมนต์นะคะ ทุกท่านไหว้ครูนะคะ สวยงามมากๆมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเป็นมีดพระขันนะคะ เรามารับชมมีดหลวงพ่อลุ่งเล่มนี้นะคะ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยค่ะ13 นิ้วนะคะ13 นิ้วกว่าเนาะเฉพาะใบก็7 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านเป็นไม้พยุงนะคะ ทุกท่าน มีชื่อเป็นมงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ รัดด้วย เหล็ก ทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเหล็กทองเหลืองเนาะดูนะคะ จะสวยงามมากๆเลยเล่มนี้ แต่ ถ้านามพูดผิดก็ขออภัยนะคะเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นเหล็กทองเหลืองนะคะ ทองจะไม่ใช่ทองฝาบาทอาจจะเป็นเหล็กทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ลายโบราณน้ำเรียกว่าลายโบราณนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นเถาวัลย์เนาะนะคะ เป็นดอกไม้เป็นเถาวัลย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะนะคะ ตรงนี้ก็จะฝังนาคเงินทองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เบียนมีดหลวงพ่อรุ่งจะเป็นลายแบบนี้นะคะ ทุกท่านจะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะ สันมีดค่ะ แล้วก็รอยจานนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบมีดก็จะผสมเหล็กน้ำพีออกเงาๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ออกเงาๆไม่ใช่เป็นเลดเลยนะคะ จะออกเงาๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนาะนะคะ น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ